มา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 พี่น้องบาดในมือนี่ ปนหยังเขาปนไก่
ลาบไก่ เอิ้นป่น
เราให้พี่น้อง FC เพิ่นฟังได้มันเป็นหยังเนี่ย
ป่นไก่เอิ้นป่นติ
อะไรอย่างนี้
แจ่วบอง
ฮะ
แจ่วปลาแดก
<laughs> ปนไก่เกี๊ยวปลาแดกพี่น้องปลาร้าบองสูตรบึงกาฬมาก่อนอื่นกับหวัดดี FC ก่อนครับหวัดดีก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
กินทั้งนอกกินอยู่ไฮอยู่หน้าแหละพี่น้อง ฝนบ่ตกเราจกเขามานำได้เท่า มาพี่น้องไม่ต้องเว้าหลายดอกผลกับเขา หิวเขาแล้วเบาหวานขึ้น ป่นไก่พี่น้อง แซ่บ คือใส่กระดุมปิดข้อจุดจอรอใช่ปะ ฮะ ได้ยินเสียงฟ้าบ่พี่น้อง ฟ้าห้อง แถวประเดก ส่งไก่ไปเที่ยวกับมัน ส่งไก่ไปเที่ยวกับมัน
ส่งไก่แจ้ไปบึงกาฬ
ส่งไก่แจ้ไปบึงกาฬพี่น้องไปพ่อเฒ่า
เธอมาบ่าย 2
ผักก็มี ใบกระโดน เสียมแก้ว ผักยังไงเฒ่าผักติ้วมันบ่ ต้นติ้วนะครับเกี่ยวอยู่นะครับ
กระโดนผักติ้วผักบักตูม
ผักบักตูมครับพี่น้องบักตูมอ่อน โอ้แซ่บเว้ย ไก่มันอยากเหนียวนักหน่อยเนาะจังสิก็แซ่บเนาะ เห็นบ่ แซ่บพี่น้อง ผักตุ่ม พี่น้องเคยกินบ่ป่นไก่ไหม ฝนก็สิตก นกเขาก็ฮ้อง ต้นบักตูมบ้านผมมันคุยเลยครับแก้วครับ
งั้นเนี่ยผักติ้วเนี่ยเข้ากันขนาด
คือเต็มที่ผมด้วยครับ
กินกับผักติ้วเข้ากันดีขนาด ติ้วอ่อนๆกับลาบไก่
สมมุติให้เขาเอ้า ครับ เอฟซีว่าจะบอกว่ามักว่ามักปากอยู่
อืม
<laughs> อีว่าจันพี่น้อง เอา ผมว่าให้ผมบอกผู้เดียวพอแล้วครับ
หมดเวลาบอก
มันจะไม่รักกิน
โอเค
Google เตือนมา คนติดตามหลายขึ้นนะ ตัวอ่านมา แซ่บบักติ้ว อาหารกับอาหารบ้านๆบ้านเฮานี่ล่ะ เจ้าจะไม่ยังให้พี่น้องมึงเนาะ จะไม่ยังเสีย พักกระโดนต้องกินเป็นนี่พี่น้อง ที่ผมเคยบอกทีนึงแล้วไปกินกัดการมันใช้น้ำมันกัดการมันใช้น้ำมันฝาด
ไม่ยัง
เอาเนี่ยถ้าจะไปกัดมันฝาด แซ่บ ฟัง
เอาไอ้เตยบ่
โอ้แซ่บ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้อง FC เบิ่ง ป่นไก่ แบบตุ่ม แซ่บเนาะ
เมนูไก่อยู่3 มื้อละ ไปใจบ่ได้
กักตัวพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ซื้อไก่มาไว้
ใบตุ่มว่อน เขาคนไทยครับป่นไก่
อ๋อ
มาพี่น้องมา มาพี่น้อง แซ่บเนาะ แซ่บแห้ง ปลาร้าบอง ไม่ใช่บึงกาฬ แม่เฒ่าฝากมาให้ ผักกระโดน ข้าวใส่รถเถาผักกระโดน ผักกระโดนข้าวใส่รถมา ผักกระโดนเขากันปัญญากับปลาร้าบองครับพี่น้อง คือในบ้านผมเนี่ย ที่เน้นต้นไม้ ที่กินได้
บ่ตอนบ่ชมพู่มากินนำ ลืม กินกับลาบไก่ ว้าย
กินได้เบิดครับเนี่ย ในบ้านผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงบักชมพู่ บักม่วง ต้นตูมต้นกระโดนต้นติ้ว เน้นเป็นของป่าของธรรมชาติ ที่ใหญ่ของมันอยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวง ปลูกแล้วก็ต้องกินได้ต้นหนึงซื้อมาบ่หน่อยได้ครับยายตาดำแล้วซื้อมา ต้นนี้เท่าไหร่เขาเป็นหมื่นเนาะ เนาะแม่นบ่ ซื้อมาแล้ว
แต่ปัญหาบ่ค่าปลูกพร้อม
ซื้อมาแล้วก็มาอนุบาลไว้ปลูกไว้จังซี่พี่น้องก็ได้กินจังซี่เนี่ยนี่เขาก็ให้ออกดอกออกผลจังซี่ครับ แซ่บ สมัยก่อนต้นตูมมันสิอยู่ปลายให้ปลายน่านบ่ ทุกมื้อเนี่ย อยู่ในเมืองเขาละ ผมเอามาไว้ในเมือง ครับใหญ่ๆรถครับ
ยิ้มละ
ผมอยากพอนะ แก้วไปแดกไปใส่ แซ่บพี่น้อง กินแสดงแซ่บ หอมเขา
เสียแต่ว่าพี่หมักพริกหมากใส่เนาะ
ฮะ
เสียแต่ว่าพี่หมากพริกสดใส่
เอาพริกสดบะหมี่ครับพี่น้อง
จะได้ยำครบ ของ
เดี๋ยวเอ๋เราให้กินแซ่บครับ สูตรบ้านๆ มาเด้อไปได้กินแก้วไปแดกแซ่บ
ค่อยบอกเขา
บ่พอหรือเปล่า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้จำนี่แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันโฆษณาก็จะเปิดขามเลยพี่น้องเพื่อได้เงินมาซื้อไก่ ลาบสู่พี่น้องกินนี่แหละเพราะนี่ก็สวัสดีครับ